ช่วงรถดีรถเด่นสนับสนุนโดย B-Quick เต็มที่เพื่อรถเต็มร้อยเพื่อคุณ สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ งาน Fast Auto Show Thailand 2020 ที่จะจัดขึ้น 28 ตุลาคมถึง 1 พฤศจิกายนนี้ที่ไบเทคบางนาครับ สัปดาห์นี้ต้องบอกว่า ส่งท้ายครับ ก่อนเข้าสู่งานอีก 3 วันเท่านั้นครับ พบกับผู้ประกอบการรถมือ 2 รับประกันคุณภาพครับ เจอกันได้ 28 ตุลาคมถึง 1 พฤศจิกายนนี้ที่ไบเทคบางนา พบกับผมแล้วก็อาจารย์พัฒนเดชในงานด้วยนะครับ เจอกันก็ทักทายกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมนพดล นินธรรมชาติ ผมเป็นผู้บริหารของอมรวารันตี by Benz อมรรัชดาครับ อมรวารันตีเนี่ย เรา เริ่มต้นจาก คุณอมร เมื่อปี 2509 หรือปีคศ 1966 นะฮะ เมื่อ 54 ปีที่แล้ว คุณอมรได้เริ่มธุรกิจรถยนต์ ใช้แล้วหรือรถยนต์มือสองที่ ชื่ออมรบริการที่ถนนราชวัตรเมื่อ 54 ปีที่แล้ว แล้วก็เราก็ได้พัฒนามา อีก 10 ปีผ่านมา เราก็จะเปลี่ยนมาอยู่ที่ตลาดรถยนต์พหลโยธิน หรือที่ปัจจุบันเป็นที่ตั้งของ เบนซ์ราชครู โดยการที่คุณอมรได้รวบรวมเพื่อนเนี่ย4เต็นท์รถมารวมอยู่ในที่เดียวกัน มีศูนย์ซ่อม มีจัดไฟแนนซ์ เป็นที่แรกในประเทศไทยที่เป็น one stop service สามารถคนลูกค้าเข้าไปช็อปรถมือสองในที่ที่เดียว โดยมีไฟแนนซ์แล้วก็มีศูนย์ซ่อมอยู่ในนั้น อีก 10 ปีผ่านมาปีคศ 1986 เมื่อ 34 ปีที่แล้ว ที่ที่เรานั่งอยู่ปัจจุบันเมื่อก่อนเป็นเต็นท์ เราใช้ชื่อว่า Benz อมรรัชดา เราขายแต่รถ Benz อย่างเดียว หลังจากนั้นเนี่ยปีคศ 2002 นะฮะเราก็เลยเริ่ม สร้าง อาคาร อมรรัชดาขึ้นมา แล้วเราก็พัฒนามาขายรถเบนซ์และรถ BM มือสอง เราก็เลย rename เปลี่ยน branding ไปมาเป็นอมรวารันตี by Benz อมรรัชดา ขายรถเบนซ์และรถ BM มือสองมีคุณภาพ จุดแข็งของเราเนี่ยเราจะต้องมีการบริการหลังการขายที่ดี ให้กับลูกค้าครับ นั่นคือจุดแข็งในการรักษาให้ลูกค้ากลับมา กลับมาใช้บริการกลับมาซื้อรถคันที่2คันที่3กับเราครับตอนนี้เนี่ยเราเริ่มนโยบายของเราเนี่ยแน่นอนในช่วงโควิดแต่จริงๆเราทำก่อนช่วงโควิดเราจะควบคุมสต็อกของเรา ให้กระชับ กระทัดรัด และคล่องตัว เนื่องจากเราขายรถเบนซ์และรถ BM เราก็เลยตั้งเป้าไว้เลยว่าสต็อกของเรารถที่เราจะพร้อมขายพร้อมใช้เนี่ยควรจะมีสต็อกอยู่30คันโดยแบ่งเป็นเบนซ์15คัน BM 15คันนะฮะยังไม่รวมรถที่กำลังอยู่ใน อู่ซ่อมอยู่ในโรงซ่อมที่กำลังจะเตรียมทำออกมาแต่เราพยายามทำให้สต็อกของเราเนี่ยอยู่ที่30คันโดยแบ่งเป็นเบนซ์และ BM เท่าๆกันครับแล้ว warranty ของเราเนี่ยไม่ใช่มาซ่อมที่เบนซ์อมรรัชดานะฮะ ถ้าเป็นเบนซ์เข้าศูนย์เบนซ์ได้ทั่วประเทศถ้าเป็น BM เข้าศูนย์ BM ได้ทั่วประเทศงั้นลูกค้าเนี่ยเวลาจะมาซื้อเนี่ยผมถึงต้องกลับมาเหมือนเดิมว่าลูกค้าจะต้องเลือกคนขาย คนขายที่ มีคุณภาพคนขายที่เอาใจใส่คนขายที่ เน้นเรื่องบริการหลังการขายนะฮะตรงนี้สำคัญประวัติต้องดี รถต้องดีนะฮะพร้อมใช้ แล้วก็ยังมี warranty worry free ทำให้เขาซื้อรถไปใช้2ปีเขาไม่ต้องห่วงแล้วเรื่องการรับประกัน แล้วซ่อมที่ไหนเขาสามารถไปใช้ที่เชียงใหม่เข้าศูนย์ที่เชียงใหม่ใช้ภูเก็ตเข้าศูนย์ที่ภูเก็ตได้เลย ตรงนี้เป็น warranty ที่เราให้กับลูกค้า นะฮะติดไปกับรถครับผม เมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าถ้ามาซื้อรถที่อมรรัชดาเนี่ย ที่ถนนรัชดาปากซอยรัชดาภิเษก42เนี่ยเราให้ warranty ถึง2ปี แต่ถ้าเกิด ไปงาน FAST เราเตรียมโปรโมชั่นไว้แล้วโปรโมชั่นอันแรกของเราก็คือว่า เวลาสนใจรถคันไหน เวลาจะจอง ถ้าเราร่วมกับ partner ของเราถ้ามีบัตร KTC ชำระด้วยบัตร KTC รูด 100,000 บาท ได้ 100,000 แต้มปกติถ้าท่านใช้บัตรเครดิตเนี่ย25 บาทถึงได้1แต้มหมายความว่า 100,000 บาทท่านจะ100,000 แต้มต้องใช้เงินถึง 2,500,000 บาทนะฮะแต่ตอนนี้ในงานเนี่ยท่านสามารถใช้บัตร KTC มา 100,000 แต้มแล้วเรามีโปรโมชั่นอีกอันหนึ่งก็คือว่า ถ้า จองรถในงาน FAST นะฮะ เราจะเพิ่ม warranty จาก2ปีให้เป็น3ปี Warranty สูงสุดถึง 3 ปี เฉพาะในงาน Fast เพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่คุ้มมากเลย ถ้ารถเราไม่ดีพอเนี่ยฝรั่งเขาก็ไม่ให้เราซื้อ warranty ใส่รถตั้ง 3 ปีหรอกครับเพราะฉะนั้นเรากล้ารับประกันได้ว่ารถของเราเนี่ยอยู่ในคุณภาพที่พร้อมใช้ แล้วสามารถใช้ได้ 3 ปีโดยไม่ต้องกลัวอะไรฮะ worry free ครับผม เรามีหลายช่องทางนะฮะ เริ่มต้นตั้งแต่ Facebook เนี่ยสามารถพิมพ์เข้าไปเลย Amorn Warranty AMORN WARRANTY ติดกันนะฮะ Amorn Warranty Facebook Amorn Warranty ถ้าเป็น Line ก็เป็น @AmornWarranty ก็เข้าไปได้นะฮะ แล้วก็ IG ก็เหมือนกัน ก็เข้าไปใน IG Amorn Warranty แล้วถ้าเป็นเว็บไซต์อยากจะดูว่ารถเรามีอะไรบ้าง การบริการเป็นไง ตึกเรามีอะไรบ้าง ก็เข้าไป www.amornwarranty.com นะฮะ เข้ามาได้ทุกช่องทางแล้วครับ เบอร์โทรศัพท์เรา 02 939 0055 นะฮะ แล้วก็ฟังดูเสียงตอบรับว่าจะกดไปแผนกไหน แผนกขาย แผนกบริการหลังการขาย ติดต่อได้หมดนะฮะ
สวัสดีครับ ผมวูดดี้พีราวุฒิพรหมาพันธ์ครับผมเป็นผู้บริหารคาดีชัวโอเคครับผมในส่วนของคาดีชัวโอเคนะครับผมเราเริ่มก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2551 ครับผมนะครับก็มีสาขานี้สาขาเดียวนะครับผมที่พัฒนาการซอย 29 นะครับโดยแนวคิดก็คือ ทางบริษัทเรามีรถค่อนข้างจะเยอะนะครับผมที่ปลดระวางมาแต่ละปีเป็นรถของผู้บริหารนะครับเป็นรถของพนักงานที่ใช้เองนะครับปีหนึ่งก็มีปลดระวางมาประมาณ1,000 กว่าคันนะครับแล้วก็มีลูกค้าบางส่วนนะครับที่สนใจอยากจะได้รถสภาพดีๆเอาไว้ใช้นะครับทางเราก็เลยมาเปิดเป็นคาดิชัวโอเคขึ้นมาเพื่อให้ลูกค้าได้เข้าถึงคาดิชัวโอเคโดยตรงครับผมในส่วนของข้อดีนะครับผมรถผู้บริหารจะได้รับการดูแลนะครับผมตั้งแต่ การซื้อรถเข้ามาใหม่นะครับผมการเข้าศูนย์การเช็คระยะนะครับผมการดูแลต่างๆโดยศูนย์บริการที่เป็นมาตรฐานในส่วนของคำว่าคาดีชัวโอเคนะครับมาจากคำว่าคานะฮะคุณภาพเยี่ยมคัดสรรเฉพาะนะครับดีสภาพใหม่ปีใหม่เครื่องมือครบคู่มือการ์ด service ครบนะครับผมชัวร์เลขไมล์จริงเช็คประวัติได้นะครับแล้วก็โอเคราคาคุ้มค่าแล้วก็มีการบริการที่ครบวงจรครับผม ในส่วนของสต็อกเรานะครับผมที่มีส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถโตโยต้ากับ Honda นะครับหลักๆเลยอย่างโตโยต้านะครับจะเป็น Fortuner นะครับผม Camry Altis หรือว่า Vios และ Yaris ประมาณนี้นะครับผมส่วนราคาก็อยู่ประมาณตั้งแต่ 300,000 กว่าบาทถึง 1 ล้านกว่าบาทนะครับผมในส่วนของ Honda นะครับเราก็จะมีครบเกือบทุกรุ่นนะครับผมตั้งแต่ CRV Accord Civic นะครับผมCity นะครับ Jazz นะครับผมก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะครบนะฮะตามตลาดเขาที่เป็นที่นิยมของตลาดด้วยนะครับผมครับผมสำหรับ Fortuner ตัวนี้นะครับผมเป็นรถปี 2017 นะครับราคารถใหม่ก็อยู่ประมาณ 1.6 ล้านนะครับแต่ว่าคันนี้เราจะเอาไปขายที่งาน Fast นะฮะก็ซื้อได้ในราคาที่ 1,800,000 นะครับผมคันนี้นะครับผมเป็นรถปี 2017 ตัว Sigma 4 นะครับขับเคลื่อน 4 ล้อเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็ภายในมีการทำความสะอาดสวยหรูหรานะครับฟังก์ชัน ครบตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.8V นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเป็นเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 4 ล้อตัว Sigma 4 เลยนะครับผมแล้วก็เป็น ตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ 54,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองครับผมราคาที่เราจะไปงาน Fast งานนี้นะครับผม 1,80,000 บาทครับในส่วนของ Toyota Camry นะครับเราจะมีด้วยกันก็อยู่หลายคันนะครับผมมีตั้งแต่ปี 2015 2016 2017 นะครับผมจะมีตัว 2.0G ตัว Extimo แล้วก็มีตัว Hybrid ด้วยนะครับผมราคาก็จะอยู่ในช่วงประมาณ 700,000 กว่าบาทยัง Toyota Camry 2.0G ปี 16 นะครับ 700,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับในส่วนของ Altis เราก็จะมีด้วยกันนะฮะเป็นตัว 1.6G 1.8E นะครับก็จะมีทั้งปี 2016 2017 นะครับราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 400,000 กว่าบาทนะครับถึง 500,000 นะครับผมครับผมในส่วนของการรับประกันนะครับผมทางคาดิชัวของเรานะครับผมมีการรับประกันในเรื่องของเกียร์และเครื่องยนต์นาน 6 เดือนครับผมโปรโมชั่นของเรานะครับ นอกจากในเรื่องของส่วนลดแล้วก็ของแถมแล้วนะครับเราจะมีบัตรเป็นคูปองเช่ารถนะครับจากทางบัตเจ็ตนะครับมูลค่านะครับตามราคารถครับสมมติว่าถ้ารถราคา 500,000 บาทนะครับผมเราจะได้คูปอง 5 ใบนะครับสำหรับการใช้รถฟรีนะครับเวลาเข้าศูนย์หรือ คูปองตัวนี้ไปเช่ารถเพื่อท่องเที่ยวก็ได้ครับผม ช่องทางการติดต่อของคาดิชัวโอเคนะครับผมตอนนี้เรามีทั้ง Facebook นะครับใช้ชื่อว่าคาดิชัวโอเคนะครับ แล้วก็เว็บไซต์คาดิชัวโอเคนะครับผมเบอร์โทรที่สามารถติดต่อได้นะครับผม 081-842-8800 ครับผมคาดิชัวโอเคตั้งอยู่ที่พัฒนาการซอย 29 นะครับผมถนนพัฒนาการนะครับสามารถเข้ามาชมรถเลือกซื้อรถนะครับผมได้ ทุกวันโดยติดต่อที่หมายเลข 0818428800 ครับผมท่านใดที่สนใจจะซื้อรถกับคาร์ดีชัวร์โอเคนะครับยินดีเลยครับผมเข้ามาชมรถก่อนที่คาร์ดีชัวร์โอเคซอยพัฒนาการ 29 และไปพบกันอีกทีที่งาน Fast Auto Show นะครับผม
ก้าวสู่ปีที่ 9 Fast Auto Show Thailand 2020 เลือกคันที่ชอบ ถอยคันที่ใช่ ซื้อรถภายในงานทุกคัน ลุ้นรับบัตรเติมน้ำมัน 100,000 บาท เข้าชมงานฟรี พร้อมลุ้นรับเครื่องดูดฝุ่นไดสัน V8 Slim Fluffy Plus 28 ตุลาคม ถึง 1 พฤศจิกายนนี้ที่ไบเทคบางนา สนับสนุนโดยกรุงศรีออโต้แม็กควายศูนย์บริการรถยนต์บีควิก
สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X
ครับ สวัสดีครับ ผมเอกอมรเศรษฐีนะครับ รองผู้บริหารเต็นท์รถเศรษฐี ก็รถเศรษฐีเราเริ่มต้นมาประมาณ 20 กว่าปีแล้วครับผม เราก็ขายรถแนวประมาณ Unique Luxury Car คือรถมือสองรถยุโรป ซึ่งจะ ก็มีเบนซ์ BM แล้วก็มีที่แบบไม่ค่อยเหมือนคนอื่น คือพวก Audi Volks แล้วก็ Porsche ตัวแบบที่ไม่ค่อยมีคนอื่นมีฮะครับผมของเราจะอยู่ตอนนี้จะย้ายมาอยู่ตรงที่พระราม9ก่อนถึงแยกผังเมืองครับ จะอยู่เส้นหลักพระราม9เลยนะครับ ก่อนถึงแยกผังเมืองแล้วมาทางรามคำแหง การเริ่มต้นมาคุณพ่อได้เริ่มมาประมาณเมื่อ 20ถึง25 ปีที่แล้วครับ เริ่มต้นตอนเมื่อก่อนเริ่มที่แรกก็คือจากรัชดาครับ แล้วที่เป็นชื่อรถเศรษฐีได้เพราะนามสกุลเศรษฐีครับก็เลยตั้งเป็นรถเศรษฐี แล้วเขาเริ่มต้นด้วยการเหมือนชอบรถแบบ passion ในการชอบรถ ก็เลยเริ่มทำรถมาเรื่อยๆ แล้วก็ พอทำปุ๊บก็ฐาน base ลูกค้าลูกค้าชอบลูกค้าติด เพราะเราขายรถที่คัดคุณภาพทุกคัน จุดเด่นของทางเต็นท์เราก็จะคัดรถคุณภาพทุกคันครับรถทุกคันจะไม่มีชนหนัก พลิกคว่ำน้ำท่วมรถทุกคันต้องเป็นไมล์แท้ฮะ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างเลยที่ได้ feedback จากลูกค้ามาก็คือเราบริการลูกค้าทุกคนเหมือน เป็นพี่น้องเป็นเพื่อนเป็นเหมือนเรียกเป็นครอบครัวเดียวกันครับผม เราบริการ เหมือนเราไม่ได้คิดว่าเป็นลูกค้าเราบริการอย่างดีทุกคนครับ แล้วก็รถเราทุกคันก็จะ ไม่ค่อยมีปัญหาเวลาขายออกไปแล้วเพราะเราจะมี warranty ให้ตามไปด้วย เริ่มต้น 3 เดือนจนสูงสุดถึง 2 ปีถึง 70,000 โลครับผมรถทุกคัน warranty ให้หมด พยายามขายรถไมล์น้อยแต่บางคันถ้าไมล์เยอะเราก็จะคัดสภาพให้สวยที่สุดก่อนฮะ ส่วนใหญ่จะดูที่สภาพว่ารถสวยไม่มีชนไม่มีอะไรครับแล้วทุกคันผมไปดูเองเสร็จ แล้วรถทุกคันเราก็จ้างบริษัท inspection ก็คือมาตรวจสอบเพื่อให้ลูกค้าสบายใจมีใบ certificate ออกให้ว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอะไรอย่างเงี้ยสำหรับงาน Fast Auto Show รอบนี้ทางเราก็จะคัดรถคุณภาพที่สวยที่สุดจากเต็นท์เราไปใช่ไหมครับผมเพื่อไปที่งานแล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายอย่างเช่น ก็อย่าง warranty ที่เมื่อกี้ผมแจ้งไปก็คือในงานเราจะมี warranty ให้รถทุกคันแล้วก็ดอกเบี้ยจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79% ครับ ครับผมแล้วก็สมมุติถ้าไปที่งานไม่ทันหรืออยากมาดูรถคันอื่นที่เต็นท์ในช่วงระหว่างงานเนี่ยครับผมก็ทำเป็นโปรโมชั่นเดียวกันให้หมด เต็นท์เราจะอยู่ตรงพระราม 9นะครับก่อนถึงแยกผังเมือง แล้วก็เหลือติดต่อมาทาง Facebook เศรษฐีคารถเศรษฐีหรือ Line @เศรษฐีคาก็ได้ครับผม SETHICAR ครับ 080-211-2544 ครับ หรือ 081-845-4989 ครับ
สวัสดีครับ ผมตู่นะครับ ชื่อตู่ชื่อจริงชื่อวราวุฒิวาจาพัฒนา เป็นเจ้าของกิจการร้านยูนิคออโต้คาร์ ที่ถนนรามอินทรากิโล7นะฮะผมก็เริ่มต้นธุรกิจมาตั้งแต่สมัยเป็นก็เรียกว่าเป็นวัยรุ่นเลยก็ได้นะฮะก็ ทำด้านธุรกิจด้านนี้ก็มีประสบการณ์ด้านนี้ค่อนข้างจะยาวนานถึง 20 ปี สามารถจะคัดสรรรถ ที่มีคุณภาพดีนะฮะ ไม่มีการชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมมาให้ลูกค้าใช้ แล้วก็เป็นที่น่าเชื่อถือมากว่า 20 ปี สามารถทำให้ลูกค้ามั่นใจได้ถ้ารับรถจากที่นี่เราจะมีบริการหลังการขายให้ลูกค้าสบายใจรถที่นี่ผมจะคัดสรรทุกคัน ถ้าเป็นไปได้ผมจะดูเกือบทุกคันลองรถ test เกือบทุกคันด้วยตัวเองอะฮะ แล้วก็ เรารับประกันรถ จะไม่มีการชนหนักตัวถังนี่สำคัญมากที่สุด แล้วก็เลขไมล์ประเด็นหลักคือเรามี warranty หลังการขายให้ เพื่อที่ว่าสมมุติว่าเกิดปัญหาหลังการขายขึ้นมา เราจะ ไม่ทอดทิ้งลูกค้า มี service ให้ลูกค้าตลอด รถเราอ่ะจะรับประกันให้ 2 ปี 20,000 โลหลังการขาย สำหรับรถยุโรป และรถญี่ปุ่นทั่วไปครับผมเราจะมีรถตั้งแต่ไซส์ตั้งแต่100,000ยัน3 ล้านคือว่าง่ายๆเราจะมีรถทุก segment เป็นรถ SUV รถซีดานรถสปอร์ตอะไรเราจะมีให้บริการให้ครบเลยครับผม รถยุโรปก็จะมีประมาณว่าตอนนี้ จะมีรถซีดานเป็นสัดส่วนมาก เป็นพวกซีรีส์5 F10 ปีประมาณ 2012 ถึง 2015 เบนซ์ C Class ที่เป็นตัว AMG ส่วนมากเราจะซื้อแต่ตัว top รถญี่ปุ่นของเราจะมีทางเราจะมีพวก Altis Camry Accord Civic คือจะมีครบเกือบทุก segment อะฮะแล้วก็ SUV ก็จะมีพวกCHR Fortuner แล้วรถพวกรถตู้อเนกประสงค์พวกที่ต้องใช้งาน ที่เหมาะสมกับยุคปัจจุบันที่เกิดการท่องเที่ยวในประเทศเยอะช่วงนี้เพราะมันออกต่างประเทศไม่ได้ ก็จะมีพวก H1 รถตู้ Alphard มีบริการให้เกือบทุก segment นะครับผมนะฮะ ถ้าในงานนะครับผมจะรับประกัน เครื่องเกียร์ให้ลูกค้า2 ปี 20,000 โลแล้วก็ ผมเอาไปเลยครับค่าจัดโอนแถมให้บวกกับค่าประกันภัยให้กับลูกค้าที่ไปซื้อในงานช่วง5 วันของงานไบเทคบางนางาน Fast Auto Show ครับผมทางร้านยูนิคเราตั้งอยู่ถนนรามอินทรากิโล 7เลยรามอินทราซอย 67 มาประมาณ100 เมตรอยู่ริมถนนเลยครับผมทางร้านนะครับสามารถติดต่อได้ทางเบอร์โทร 089-968-2323 หรือ ID Line พิมพ์ตัว T แล้วตามด้วยเบอร์โทรผมคือ 089-968-2323 แล้วก็หรือไม่พิมพ์ Google เข้าไปแล้วพิมพ์ว่า Unique Auto Car ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ครับผม ถ้าภาษาอังกฤษก็ UNIQUE Auto แล้วก็พิมพ์ว่ารามอินทราก็จะเจอเลยครับผมขอเรียนเชิญให้มาดูรถที่ ร้าน Unique Auto Car ตรงรามอินทรากิโล 7 ก่อนจะเข้างานได้นะครับมาสามารถมาชมรถ มาดูสินค้าของเราได้ก่อนงาน Fast ซึ่งงาน Fast จะจัดประมาณปลายเดือนตุลาตั้งแต่วันที่ 28 ถึงวันที่ 1 นะครับผมนะฮะก็ที่ไบเทคบางนา งาน Fast จัดมาแล้วถึง 9 ปี ก็สร้างความมั่นใจให้ลูกค้าได้นะครับว่า เป็นงานที่มีคุณภาพคัดสรรแต่ผู้ประกอบการที่ดีและมีคุณภาพไปออกงานนะครับ
ก้าวสู่ปีที่ 9 Fast Auto Show Thailand 2020 เลือกคันที่ชอบ ถอยคันที่ใช่ ซื้อรถภายในงานทุกคัน ลุ้นรับบัตรเติมน้ำมัน 100,000 บาท เข้าชมงานฟรี พร้อมลุ้นรับเครื่องดูดฝุ่นไดสัน V8 Slim Fluffy Plus 28 ตุลาคมถึง 1 พฤศจิกายนนี้ที่ไบเทคบางนา สนับสนุนโดยกรุงศรีออโต้แม็กควายศูนย์บริการรถยนต์บีควิก
สนับสนุนโดย นิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์ สนับสนุนโดย แรงต่าง confirm เติมเลย PTT Ultra Force Diesel Premium
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับทุกท่านนะครับก็ผมนะครับนายพิสิศักดิ์รอดนาโพนะครับก็ ถ้าพูดกันง่ายๆก็คือเจ้าของบริษัท AT Car Sales นะครับก็เป็นผู้ประกอบการนะครับจำหน่ายรถยนต์มือสองนะครับก็เป็นหนึ่งในสมาคมนะครับสมาคมรถยนต์นะครับมือสองแห่งประเทศไทยนะครับก็จริงๆครับบริษัทของเราเนี่ยครับเริ่มก่อตั้งนะครับเริ่มเปิดจำหน่ายรถยนต์มือสองตั้งแต่ปี 2010 นะครับก็เป็นระยะเวลา 10 ปีนะครับก็เปิดสาขาแรกที่สาขาแครายนะครับจำหน่ายรถยนต์มือสองนะครับ ทุกประเภทปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเรียก AT กันละนะครับ จุดแข็งของทาง AT นะฮะ Car Sale นะครับส่วนใหญ่เราจะขายรถคุณภาพดีนะครับแล้วก็จะดูแลลูกค้าอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็จะปลูกฝังนะครับงานในเรื่องของงานบริการนะครับเปรียบเสมือนว่าลูกค้าของเราเนี่ยมาใช้บริการกับเราเนี่ยจะ ให้คิดถึงว่าเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับเป็นครอบครัวเดียวกันของเราจะดูแลตลอดนะครับมันก็ทำให้เราได้ผลตอบรับค่อนข้างดีแล้วก็ได้ลูกค้าเก่าๆที่บอกกันเป็นปากต่อปากนะครับแล้วก็ประกอบกับปัจจุบันเนี่ยนะครับโลกมันเปลี่ยนไปนะครับก็จะมีการขายในทางด้านของโซเชียลนะครับหรือว่าทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับปัจจุบันลูกค้าของเราก็ค่อนข้างหลากหลายนะครับทั่วประเทศนะครับ ก็จะมีการขายแทบจะทุกจังหวัดเลยนะครับก็อาศัยพื้นฐานของเดิมก็คือการดูแลลูกค้านะครับปัจจุบัน AT Car Sale เนี่ยนะครับมีพื้นที่อยู่ประมาณนะครับ5ไร่นะครับจะเห็นได้เลยว่าโชว์รูมของเราก็คล้ายๆกับโชว์รูมรถใหม่เลยนะครับในส่วนโชว์รูมก็จะมีส่วนของห้องทีมขายนะครับแล้วก็ด้านบนโชว์รูมก็จะเป็นฟิตเนสใช้ดูแล ลูกค้าเหมือนกันสำหรับให้ลูกค้าสำหรับที่มาออกรถกับ AT Car Sale เนี่ยนะครับใช้บริการฟิตเนสได้ฟรีตลอดชีพเลยก็ว่าได้นะครับและในส่วนด้านหน้าก็จะเป็น AT Cafe ที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับก็คือเป็นร้านกาแฟมุมเล็กๆสบายๆนะครับไม่จำเป็นจะต้องมาซื้อรถกับเรานะครับขอให้ลูกค้าเก่าได้เข้ามาเยี่ยมเยียนนะครับหรือเข้ามานั่งใช้บริการของในคาเฟ่แค่นั้นก็เราก็รู้สึกมีความสุขแล้วนะครับส่วนในโซนเก่านะครับก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นออฟฟิศของทางด้านของการเงินธุรการนะครับแล้วก็ทางด้านการตลาดหรือฝ่าย IT โฆษณานะครับนะประมาณนี้นะฮะปัจจุบันเนี่ยเรารับประกันสินค้าของเรานะครับ หรือรถของเราเนี่ยนะครับ หลังการขายเนี่ยที่ 10,000 กิโลเมตรนะครับหรือ 1 ปีอย่างหนึ่งอย่างใดมาก่อนนะครับส่วนเงื่อนไขรับประกันผมขอพูดสั้นๆแล้วกันนะครับเรารับประกันค่อนข้างจะเยอะนะครับเรารับประกันเครื่องยนต์เกียร์นะครับเหมือนกันนะครับ 10,000 กิโลเมตรนะครับหรือ1 ปีนะครับรับประกันช่วงล่างนะครับรับประกันคอมเพรสเซอร์แอร์ นะครับใน3ส่วนนี้ภายใน1ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรอย่างใดอย่างหนึ่งมาก่อนมีปัญหาเข้ามาเคลมของเราได้เลย ปัจจุบันบริษัท AT Car Sale ของเราเนี่ยครับมีทั้งหมด2สาขานะครับมีสาขาแรกคือสาขาสี่แยกแครายนะครับสาขาที่2คือสาขาสำนักงานใหญ่ที่เรานั่งอยู่เนี่ยคือสาขาพระนั่งเกล้านะครับส่วนช่องทางการติดต่อนะครับหากลูกค้าท่านใดต้องการสนใจรถนะครับหรือต้องการใช้บริการที่ AT Car Sale นะครับเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ061นะครับ457 8888นะครับ061นะครับ457 9999นะครับสามารถติดต่อมาอย่างเราได้นะครับหรือติดต่อผ่าน LINE แอดนะครับใส่แอดนะครับนำหน้า @atcarsale นะครับชื่อตรงกับทางโชว์รูมเลยนะครับ หรืออีกช่องทางหนึ่งที่ลูกค้านะครับจะเข้าไปดูได้นะครับคือทาง Facebook นะครับ Facebook/atcarsale เหมือนกันนะครับหรือนะครับทาง www นะครับ www นะครับ atcarsale.com นะครับสามารถที่จะติดต่อได้นะครับจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการนะครับ ช่วงตั้งแต่ กลางวันเนี่ยตั้งแต่ถ้า8โมงเช้าถึง2ทุ่มเลยนะครับส่วนกลางคืนนี่อาจจะช้าสักนิดหนึ่งแต่จะมีคนตอบอยู่มีคนดูแลตลอดนะครับหรือจะใช้ง่ายๆว่า24ชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะครับของเราค่อนข้างจะทำงานกัน24คือทั้งวันเลยทั้งคืนเลยก็ครับเพราะฉะนั้นสามารถติดต่อได้นะครับครับผมก็สำหรับลูกค้านะครับที่กำลังหารถหรือเลือกอยากจะได้รถยนต์มือสองดีๆสักคันนะครับพบกับเรานะครับหรือเข้ามาเยี่ยมชมที่โชว์รูมเราก่อนก็ได้นะครับที่บริษัท AT Car Sales สาขาพระนั่งเกล้านะครับหรือสาขาแครายจะมีพนักงานน่ารักน่ารักนะครับของเราดูแลอยู่นะครับ หรือนะครับจะพบกับเราในงานนะครับงาน Fast Auto Show Thailand นะครับ 2020 นะครับวันที่ 28 ตุลาคมนะครับถึงวันที่ 1 นะครับพฤศจิกายนนะครับที่ไบเทคบางนา งานนี้ปีนี้ครับ AT Car Sales นะครับก็เป็นโชว์รูมหนึ่งนะครับที่เข้าร่วม งาน Fast นะครับอย่างเสมอมานะครับแล้วก็เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่านะครับงานนี้นะครับจะทุกผู้ประกอบการครับจะเลือกนะครับรถหรือเลือกสินค้าที่ดีนะครับไปในงานเพราะฉะนั้นผู้ชมทุกคนนะครับทุกท่านนะครับ เลือกสินค้าเนี่ยผมบอกเลยว่าสามารถจิ้มได้เลยนะครับไม่ต้องดูเรื่องคุณภาพไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะฉะนั้นเลือกได้ตามใจชอบไปเลยนะครับท่านได้รถดีแน่นอนนะครับขอบคุณครับ